สวัสดีค่ะ สวนป่านันทวันการเกษตร เช้าของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ตอนเวลา 2 โมงครึ่งเนาะ บ้านโคกสว่าง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณนกมายืนอยู่ข้างต้นบักฮุ่งแซ่บค่ะ แซ่บอีหลี แซ่บที่สุดในบ้านโคกสว่าง สังเกตหม่องใดว่ามันแซ่บ พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ จากดกๆ ค่ะ จากดกๆ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สองหมากพี่น้อง เหลืออยู่สองหมาก บาดนี้ วิธีรักษาของแซ่บเอาไว้บ่ยากค่ะพี่น้อง ห่อคือบักม่วงนี่ล่ะ ห่อไว้ แล้วบัดนี้พอมันสุกเฮาก็มาเปิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องอร่อยแน่ๆ เลย ไม่เช่นนั้นคนไม่มาคอมเมนต์เยอะขนาดนี้ จากที่เยอะๆ จากที่ดกเต็มต้นเต็มคอ ตอนนี้เหลือลูกที่ฮักแม่อยู่สองหน่วย นับเบิ่งเนาะ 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 นี่ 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 เหลือลูกที่รักแม่อยู่สองหน่วยนะคะ วิธีเบิ่งบักฮุ่งแซ่บ เบิ่งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งว่ามันเหลือจากเหลือหลายๆ เหลือหน่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ ของอร่อยที่สุดในบ้านโคกสว่าง สวนป่านันทวัน ยินดีต้อนรับเด้อค่ะพี่น้อง มาซิมของแซ่บกันเด้อ